สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่กับผมสอสมคนลุยป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปนอนในห้างเก่าพี่แทนนะครับ ที่พี่แทนเคยมาสร้างเอาไว้ในกลางป่าครับผม ไปกันเลยไหมพี่แทนไม่ไกลนะครับ
ก็ไปเดินไปสักพักหนึ่ง
ครับผมไปกันเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในกลางป่าที่เราจะไปในห้างพี่แทนนะครับ ทุกคน นี่จะสวยมากเลยครับ นี่นี่ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะครับ ทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ มันเลยไม่ชัดมองไม่ชัดนะครับ พี่แทนก็จะเดินไปข้างหน้าผมเลยนะครับ ทุกคน นี่เดี๋ยวผมตามพี่แทนก่อนครับเดี๋ยวผมหลงทางครับ ผมไม่ค่อยมาด้วยครับทางนี้ นี่ก็จะเป็นทางที่ผมกับพี่แทน มานะครับผม ค่อนข้างที่จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆนะข้างๆทางที่เรามากันนะครับ ทุกคนนี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ ถ้าทุกคนรู้ทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ นี่ สวยมากเลยครับ ข้างในนี่เหมือนประทัดลูกบอลเลยครับทุกคน ทางที่เรามาเนี่ยก็จะลำบากหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยมากเลยนะครับ แต่เลยไกลไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องถามพี่แทนดูครับผม พี่แทนอยู่ไกลปะ
ไม่ไกลแล้วครับผมไม่ไกลแล้ว
รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยพี่แทนเดินมาไกลแล้วนะเนี่ย
ประมาณนี้ครับสองร้อยเมตร
ไป โอ้ทุกคนต้นไม้นี่ใหญ่มากเลยครับทุกคน รู้สึกว่าผมเดินมาไกลแล้วครับเหนื่อยมากเลยทุกคนเอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้พี่แทนก็บอกว่าถึงแล้วนะครับ พี่แทนอยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับตรงนี้เลยครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปพี่แทน
ต้องรอกันดู
ก็จะเป็นห้างเก่าพี่แทนนะครับ ที่ผมกับพี่แทนจะมานอนในคืนนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ว่าข้างบน ยังจะอยู่ได้อีกหรือไม่ครับ กันเลยครับไป ตอนนี้พี่แทนก็ได้ขึ้นไปในห้างแล้วนะครับยังอยู่ได้ไหมพี่แทน
ยังยังพอได้อยู่เนี่ยขึ้นมาขยมเนี่ย เนี่ยทุกคน ขึ้นมาขยมเนี่ยยัง ยังพอได้อยู่นะครับผูกเปนอนได้นะครับผม
โอเคนะครับพี่แทนบอกว่ายังพอได้อยู่นะครับไปนอนได้สบายเลยครับ
ที่ผมบอก นอนบนที่สูงนะครับ รอดไหมเนี่ย
เป็นไงพี่แทน ยังนอนได้ปะ
นอนได้นอนได้สม แต่ว่าผูกเปนอนดีกว่า
ทางที่ปลอดภัยนะต้องผูกเปนอนนะพี่แทนนะ
ใช่ผูกเปนอนแล้วก็นอนบนที่สูงอ่ะดี เพราะว่าช่วงนี้ก็ ก็อย่างที่บอกกันนะพวกผลไม้ลูกไม้เนี่ยมันจะเยอะไง
ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่แทนก็ได้มานั่งบนห้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับพี่แทนก็จะขอตัว เกาะไฟกลางไฟชิดก่อนนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่แทนก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะกินกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่ากับข้าวเรามีอะไรบ้างครับผม นี่ทุกคนกับข้าวเราก็จะมีมาม่านะครับ มีมาม่าใส่ลูกชิ้น แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งนะครับ <laughs> ผมก็เลี้ยงไว้ทุกเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นปลากระป๋องนะครับ ทุกคน น่ากินมากเลยครับ พี่แทนน่ากินไหม
โอ้น่ากินมากเลยครับสุดยอดเลย
โอเคครับผมทุกคน ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่แทนก็ได้ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับพี่แทนก็ ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบนาทีนะครับผมกับพี่แทนก็ได้ตื่นมานะครับโหบอกได้เลยเมื่อคืนนี้หนาวมากเลยครับพี่แทนเป็นไงหนาวไหม
โอ้โหนอนนอนไม่มีความสุขเลยครับ
พี่แทน <laughs> นอนไม่มีความสุขเลยเหรอ
เออไม่ไม่ไหวเลย
โอ้โหหนาวมากเลยครับทุกคน หนาวจริงๆเฮ้ยอะไรวะ หนาวมากเลยครับทุกคนหนาวจริงๆนะครับโอ้โห แล้วอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับทุกคนผมกับพี่แทนก็ได้ลุกขึ้นมา ก่อไฟ ต้มน้ำร้อนเดี๋ยวเราก็จะกินน้ำร้อน กินกาแฟกันนะครับผมเดี๋ยวผมกับพี่แทนก็ ขอตัวต้มน้ำน้ำร้อนก่อนนะครับ
ยำ ยำ
Bahawi nanti pamai buka gue. Becak dalam tu tu. Pamai.
รถดีมากมาก วันดีแค่นี้ ได้
ผมกับพี่แทนก็ได้กินกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมกับพี่แทนก็ จะกลับแล้วนะครับ ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ครับ